ที่จะทำให้ทุกท่านนะครับได้ใช้ตู้ผ้าใบที่ต้นทุนต่ำลองมาติดตามไอเดียของตู้ผ้าใบไซเคิลเทน กับผมดูนะครับตามมาชมได้เลยครับ ครับ ผมก็จะพามาดูตู้นะฮะตู้ผ้าใบที่ผมเคยเคยเกริ่นไปเมื่อกี้ว่าทำอย่างไรนะครับให้ได้ตู้ผ้าใบที่ต้นทุนต่ำนะครับยุคนี้นะครับต้องประหยัดต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็ ต้องใช้งานได้คือผมจะเน้นจากสิ่งที่ผู้ประกอบการทุกท่านมีนะครับไม่ว่าจะเป็นหางพื้นเรียบนะครับที่คุณมีอยู่อยากจะปรับปรุงดัดแปลงนะฮะให้มาเป็นตู้ผ้าใบเราก็ทำได้นะครับ หรือจาก ตู้คอนเทนเนอร์นะครับที่คุณมีอยู่แล้วนะครับ เป็นตู้เก็บของต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นตู้สี่สิบฟุตสี่สิบห้าฟุตหรือตู้ อ่ายี่สิบฟุตนะครับ เราก็สามารถจะเอามาดัดแปลงได้ นะครับหรือ หางก้างที่คุณมีอยู่คุณอยากจะเอามาใช้ประโยชน์นะฮะก็สามารถที่จะขึ้นรูปตู้ใหม่โดยที่ผมขึ้นโครงสร้างใหม่ดังรูปด้านหลังนี่ฮะ นะฮะด้านหลังเนี่ยตู้ที่กำลังทำอยู่ตรงนี้ก็เป็นกลุ่มให้กับให้กับ รถที่วิ่งขนส่งให้กับกลุ่มเสริมสุขนะฮะ ก็อยากจะบอกกับทุกท่านว่า เราออกมาทำคลิปนี้เพื่อจะสื่อถึงประโยชน์ของ ตู้ผ้าใบไซเคิลเทนว่า เราจะทำอย่างไรในยุคปัจจุบัน ให้เราใช้ตู้ในราคาต้นทุนที่ต่ำนะครับประหยัดใช้งานได้อย่างคุ้มค่าเหมือนตู้ราคาสูงๆหลักล้านนะครับ ตู้ราคา หลักแสนแต่ใช้งานได้เหมือนกับตู้หลักล้านนะครับ อยากฝากทุกคนว่าให้ลองมา พิจารณาดูนะครับกับสิ่งที่คุณมีเราอยากให้คุณใช้ของที่คุณมีมาดัดแปลงมาปรับปรุงใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครนะฮะที่ สนใจแล้วก็อยากจะสอบถามรายละเอียดนะครับก็เชิญติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ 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 สาม เก้า เก้า ห้า เก้า ได้เลยนะครับโกเด่นเลยนะครับ เบอร์ตรงผมเลยนะครับติดต่อสอบถามได้เลยนะครับทุกรายละเอียดทุกปัญหานะครับที่คุณอยากจะสอบถามนะครับคลิปนี้ก็ฝาก ติดตามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะเอาคลิปดีๆนะครับที่มีประโยชน์สำหรับท่านนะครับมาให้รับชมกัน ครั้งต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ